และมาพูดถึงทักษะอะไรอย่างนี้อีกอย่างหนึ่งกัน ผมไม่ได้แบบอยากจะมาพูดให้ใครทุกคนกลัวนะครับ โค้ชโจ้ก็เช่นกัน เขาอาจจะแบบ มาทำสิ่งนี้อยากให้ทุกคนนะครับ แต่เราไม่ได้ให้เฉยๆครับ เรามาให้ปัญญา เรามาให้ความคิด และอีกอันหนึ่งเรามาให้ทางออกในสถานการณ์แบบนี้กับทุกคนด้วยครับ เพราะฉะนั้น พวกเรา พวกเราเพิ่งเพิ่งอะไรอ่ะ เพิ่งคอลกับโรเบิร์ตไปเนาะเขาบอกว่าในสถานการณ์แบบเนี้ย
ให้เพิ่มด้วย
ทักษะ ฝากไว้สามอย่างแล้วกัน ทักษะเร่งด่วนสามอย่างแล้วกัน ที่จะทำให้ทุกคนนะครับ อยู่รอดได้ในยุคนี้ โค้ชโจ้พูดอะไรป่ะครับ
จะบอกว่าเอ่อวิดีโอหน้าหน้าวิดีโอมันบัง ที่เขียน
อ๋อ โอเค อ่าผมขึ้นหน้าใหม่แล้วกัน ผมขึ้นหน้าใหม่ปุ๊บอ่า พูดถึงทักษะครับ สิ่งที่โรเบิร์ตได้ฝากไว้กับพวกผมนะครับ ต้องทำ เลยในตอนนี้ก็คือ อันที่หนึ่ง ก็คือ ทักษะการขายครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ จำไว้ครับ การขายทำให้เกิดรายได้เข้ามา การขายมันทำให้เกิดกระแสเงินสดเข้ามานะครับ ไม่ว่าสถานการณ์ไหนๆเราก็ต้องใช้เงินถูกไหมครับ เศรษฐกิจดีก็ต้องใช้เงิน เศรษฐกิจไม่ดีก็ต้องใช้เงิน มีเป้าหมายก็ต้องใช้เงิน เงินมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราครับ แต่เงินมันก็สำคัญที่สนับสนุนให้เราไปถึงในเป้าหมายนั้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันดับแรกคือทักษะการขาย เพราะมันเท่ากับ กระแสเงินสดหรือ cash flow นะครับ อ่า อันที่สอง โรเบิร์ตได้ฝากไว้ครับ ทักษะที่สองที่ทุกคนต้องมีตอนนี้ก็คือ marketing ครับ ทำไมถึงต้องเป็น marketing อ่า สถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้เลย แต่ก่อนน่ะ คนต้องออกไปทำงานข้างนอกใช่ไหมอ่า มันก็แบบต้องใช้เวลาทำงานแปดโมงห้าโมงอ่ะ คนมันก็แบบ อยู่กันแบบออฟไลน์ไง แต่ในตอนนี้เราถูกล็อกดาวน์แล้วถูกป่ะ เราต้องอยู่บ้านถูกไหม ทำงานผ่านออนไลน์มากขึ้นถูกไหม คนก็มีเวลามากขึ้นด้วยถูกไหม เพราะฉะนั้นชีวิตเขาอะครับ กลับเข้ามาอยู่ในมือถือหรือหรืออยู่ในโลกออนไลน์นะครับ และพออยู่ในโลกออนไลน์เกิดอะไรขึ้น ความสนใจของทุกคนนะครับ มันจะถูก แย่งออกไปหมดเลยครับ เพราะฉะนั้น ทำยังไงล่ะ ที่จะทำให้เราอะครับ เอาธุรกิจของเราเนาะ เข้าไป อยู่ใน ลูกตาของคนอื่น ให้คนอื่นมองเห็นได้มากที่สุดนะครับ สิ่งเนี้ยมันก็เกิดจากการที่เราต้อง marketing ครับ marketing แบบแตกต่างทำยังไงก็ได้ แต่ก่อนเราขายของคนมาที่ร้านเราใช่ไหม ตอนเนี้ยเราต้องเอาตัวเราอะครับ ไปให้ตาเขาเห็น เพราะฉะนั้นอันดับที่สองเลยครับ ที่เราควรจะเรียนรู้และต้องทำในตอนนี้ก็คือ marketing ครับ
อ๋อนั่นรูปตาเหรอ
marketing นะฮะ นี่ลูกตานะฮะ
กูมันว่ารูปกูนึกว่ารูปอะไรรูปตา
โอเค ถัดไป อันดับที่สามครับ ผมบอกตอนเริ่มแล้ว ทุกคนต้องปรับตัวถูกไหม เพราะฉะนั้นทักษะอันที่สามครับ มันก็คือ skill ที่คุณต้องรู้ ต้องมี ต้องใช้ทักษะของการทำออนไลน์ ตอนนี้คืออะไร เราไปทำงานข้างนอกไม่ได้ เราคุยกับลูกน้องไม่ได้ ทำยังไงที่เราจะบริหารจัดการทีมของเราจากการทำงานต่างสถานที่ของกันกันได้ ทำยังไงที่เราจะขายของในออนไลน์ได้จากออฟไลน์มาออนไลน์ให้ได้ อย่างพวกผมเป็นโค้ช เป็นเทรนเนอร์ เป็นครู ทำยังไง ผมไม่สามารถขายคอร์สออฟไลน์ได้แล้วอ่ะ ให้ผมสอนแบบออนไลน์ได้ และพวกเราทุกคนเชื่อว่าอย่างนี้นะครับ การสอนที่แท้จริง การศึกษาที่แท้จริง มันไม่ใช่แค่การให้ข้อมูลครับ แต่มันคือการสร้างการเปลี่ยนแปลง และการสร้างการเปลี่ยนแปลงนั้น มันคือการสร้างประสบการณ์ หรือการสร้างภาพจำ หรือเปลี่ยนความคิดอะไรบางสิ่งบางอย่าง ให้เกิดขึ้นกับผู้ฟังครับ อย่างที่ผมบอกไปคนสำเร็จเขาเอาพิมพ์เขียวมาให้คุณครับ วิธีการ how to นู่นนั่นนี่ แต่สิ่งเปลี่ยนแปลง สิ่งที่ทำให้คนเปลี่ยนแปลงและประสบความสำเร็จได้จริงๆ มันคือการที่เขามีความคิด มีวิธีคิด มีประสบการณ์ที่ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นออนไลน์เนี่ยนะครับ ตอนนี้ทุกคนต่างต้องคิดแล้วว่าทำยังไงที่จะทำให้ทุกคนใช้สิ่งนี้ได้นะครับ นี่คือสิ่งที่โรเบิร์ตได้ฝากไว้นะครับ สามทักษะที่เราควรมี และเหนือสิ่งอื่นใด ความคิดของเราครับ มันต้องเป็นความคิดที่เป็นแบบผู้ประกอบการเท่านั้นครับ เป็นแบบ business owner เท่านั้นครับ คุณถึงจะอยู่รอดได้ในทุกสถานการณ์ ความคิดแบบนี้คืออะไรครับ มันคือการไม่กลัวความผิดพลาดครับ คุณอย่ากลัวความผิดพลาดครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอให้คุณไปต่อครับ ไม่ล้มเลิก และอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากให้ทุกคนนะครับ มีความกล้าเล่นเกมใหญ่ครับ ถ้าคุณ เป็นผู้อยู่รอดในวิกฤตได้ครับ พอวิกฤตผ่านพ้นไป คุณก็จะเป็นผู้ที่รุ่งโรจน์ชัชวาลแล้วก็ ยืนตระหง่านอยู่ท่ามกลางหมู่คนจำนวนมากฮะผมไม่รู้ว่าจะจบ session ของผมไงก็จบมันด้วยแบบนี้แล้วกันฮะ อยากให้ทุกคนเห็นภาพครับ ให้ทุกคนจินตนาการดูเนาะอ่า ถึงนกอ่านกเนาะทุกคนเป็นนกตอนนี้ทุกคนจินตนาการว่าทุกคนเป็นนกเนาะเกาะอยู่บนกิ่ง ไม้เล็กที่มันโงนเงียนที่มัน
คุณเตอร์
ลมพัด
คุณเตอร์ตกอินเทอร์เน็ตเน่าเลยดิ
ว่าเหยียบมันไว้เดี๋ยวมันก็หักหรอกเดี๋ยวมันก็รื่นแล้วมันก็ตะพืดตกลงมาข้างล่างหรอก แต่นกมันไม่กลัวครับ เพราะว่าอะไร นกอ่ะความมั่นใจที่มันเกาะกิ่งไม้ของมันนะครับไม่ใช่เพราะว่า มัน มันมั่นใจในปีกของมันครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้ากิ่งไม้มันหักกูก็บินได้กูอยากจะไปไหนก็ได้กูอยากจะทำอะไรก็ได้กูจะบินไปประเทศไหนก็ได้ไปเกาะกิ่งไม้อันใหม่อันไหนก็ได้ เปรียบเสมือนอะไรครับกิ่งไม้อ่อนๆที่มันโงนเอ็นมันก็เหมือนกับวิกฤตตอนนี้ครับ แต่ปีกของเราอะครับมันก็คือความรู้ความเจ๋งความคิดดีๆที่เราใส่เข้าไปให้กับตัวเราครับเมื่อเรามีปีกที่แข็งแรงแบบนกครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทุกคนก็จะสามารถฝ่าฟันไปได้คุณจะไม่สะทกสะท้านคุณจะไม่ยี่หระเลยครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบนโลกนี้ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากทุกคนไว้ในวันนี้นะครับก็
สวัสดีครับ ถ้าคุณคิดว่าวิดีโอที่คุณดูไปเมื่อกี้เนี่ย คุณคิดว่ามันมีประโยชน์ แล้วคุณอยากได้ความรู้ด้านการลงทุน แนวคิดดีๆในการลงทุนในตลาดหุ้น ผมอยากให้คุณนะครับ กด subscribe ที่ด้านล่างนะครับ แล้วก็กดรูปกระดิ่งไว้เพื่อดูวิดีโอถัดๆไปนะครับ เพื่อให้คุณไม่พลาดความรู้ดีๆ เพราะฉะนั้นไว้เจอกันครับ